สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เฟิร์นก็เห็นว่าฝนตกนะคะ ทุกคน เดินมาหาเห็ดเดินมาหาเห็ดนี่ไง บ้านเฟิร์นก็เรียกว่าเห็ดเม็ดเห็ดเม็ดนะคะ ทุกคนค่ะนี่เห็ดเม็ดเห็นไหมคะ อืมพอดีว่าไม่นึกว่ามันตีโหอันนะทุกคนนะถึงก็เลยไม่ได้เอาไม้มา
นี่อย่างมากเลย อืม
โอ้โห
ง่าย
สวยมากทุกคน
อืมเป็นโก้เลย
นู่เองมันเพ่
อืม อืมฮักเรียนเนาะ
โอ้สวยทุกคนเนาะนี่นี่
กำลังไงนั่นเลยก้นตกกำลังบ้าน
ดอกกำลังสวยเลย นี่มัน
เชื่อมัน
นั่นน่ะบีบีไอ้ตัดเทมันนั่นเลยนี่ตัดเทตรงนั้นเลยเออวันนั้นตรงไหน เออสวยอ่ะตัดนี่กัน โอเคถึงนี่อย่างอีทุกคนนี่อย่างอีทุกคนนี่ นี่อย่างอีนี่นี่นี่ทุกคนนี่
โอ้ในโคอินนู่นไง
นี่ทุกคน ยิงแต่ตรงไหนมันเป็นเธออีน้อยหน่อยทุกคนเนาะหรือว่ามันมา นี่
มา
เดี๋ยวเราไปหากัน
โตมาโต
นะ
มาโต
โน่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 
นี่นี่ไง
เดี๋ยวผมจะถ่ายเพื่อนๆเลยก่อน ทุกคนมันเยอะมากจริงๆนะคะที่บ้านแล้วแล้วนะคะ
ดีเยี่ยม
นั่นมันเปทุกคนโอ้ มันเปดูดูดู โดสวยๆนะคะวางให้ดีหน่อย
นี่ก็พอเก่ง
อืม อืมคนเฮ้อ
ข้าวไปช่วยนะ
พี่ต้องไป
ทางนู้น
ตรงนู้นนี่นะเดี๋ยวน้องไทยเลย นี่มันเป้ทุกคน เดี๋ยวให้ปีใหม่ข้าวไปนะ
ต้องบุกเราต้องบุก
ต้องบุกป่านะคะ
เรามาล่างเพื่อนเราต้องบุก
ส่วนมากมันจะอยู่ในโซ่อีกนั่น
หนึ่งโด สองโด โอ้มัมดีจ้ะ เดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนเลยพี่
มันเพนะคะทุกคน
เราต้องตัดไปเลยนะให้เชื้อมันได้
อืมให้เชื้อมันได้ไอ้อยู่ที่ดิน
นี่ ขายาวๆ
เยอะมากคือตอนเนี้ยฝนนะไม่อยากถ่ายเลยทุกคน
อย่าเก็บ
อยากเก็บ ฝนเป็นคนไม่ชอบถ่ายเลยอะคืออยากเก็บมา คนชอบเน็ตตรงไหนดีใจ
ช่วยนะนี่นะ
อืมโดช่วยมั้ย
นี่อีเป็กโค
เออเอาขึ้นมาตัดข้างบน โอเค
ไปต่อ
ไปต่อค่ะ
ปะหนึ่งนี่มีไหม
หืม
ปะหนึ่ง เรายังไม่ได้แก้ที่เลยนี่เลยแต่ว่าแต่ว่าไอ้ยัน
เออนี่ที่มันไอ้ห่อพ้นดินขึ้นมาที่เราได้เห็นไหม นี่ นี่พี่ ทุกคน
โอ้โหดอกเวท
อ้วนไหมหรอ
ดอกเวทนะดอกบาง
อืม เพื่อนไอ้โถเคว
แต่ก็ได้นี่ก็เป็นหมู่ที่กดได้แล้ว
อืม นี่พบอีกแล้วพบอีกแล้วดอกกำลังสวยเลยทุกคนมันกำลังตุ๊บ
มีมีเชียงคนหน้าอยู่กันนะ
แกว่อยู่ดูสิ
ไป
ไปเลย
ลอง
นี่อ้วนค่ะ
ลอง อืม
อย่างอ้วนทุกคนเนอะ นี่ในเลยในตุ้งในแต่ไรมาสิบสิบนาที
ทุ่งมันดำเลยอะ
อ่า
โดดช่วยพี่เลยวะ
นี่โดดสวยปีไปต่อจ้า นี่
ไปแล้วไปแล้ว ไก่เทือน
ไก่ดังเลยนี่โดดสวยพี่ไปไปต่อ พี่หมายว่ามันพบอีกแล้วนะจ๊ะนี่ทุกคนเป็นโม่เลยนี่เองเอาดูนี่ก่อนดูนี่ก่อนดูนี่ก่อน ให้รับกับดินเลยนะเองตัดเออ
อืม
มันจะสวย
ก็ว่า
เยอะมากแต่ก็ไม่มาเหมือนเปลี่ยนนะเรามาได้มันเปลี่ยนเป็นเป็นโคมเลยทุกคนเป็นโคมซักผ้าเลย
วิ่งใต้ไปเลยนู่นนู่นเห็นไหม
นี่มันเพนะคะทุกคน เห็นไหม นี่มันเพนะจ๊ะ นี่ทุกคนดอกเริ่มเทิมเลยนี่ ดอกตาตาเพ นี่ อึ๊บไอ้ทุกคน เดี๋ยวโค้งให้พี่ใหม่ตัดตีนนะ
อยากเก็บตา
อยากเก็บ ไม่อยากได้เลย
โอเลี้ยงถึงหัวหักนะ
นี่
นี่เองนี่
หืม
นี่นี่นี่ไง
นี่ทุกคน นี่เต็มหมด
นี่ นี่นี่แล้วก็นู่น
อืม
นู่น
ตาก็ต้องแหลกร่องไว้มันตรงเลน ความที่ยากเก็บ นี่ทุกคนเนี่ยนะเป็นเป็นคลิปที่ว่าทุกคนข้อเฟิร์นมานานเลยมากแล้วก็เฟิร์นอะมาทุกทีก็คือเพื่อนเก็บหมดเสียทุกทีนะคะทุกคนคะถึงก็เลยไม่ได้ถ่ายถึงนี่แม่เอ้ยขอให้คลิปนี้เป็นล้านวิวนะ <laughs> แต่มาถ่ายแล้ว <laughs> ขอให้คลิปนี้เป็นล้านวิวนะคะทุกคนคะจะได้ตั้งใจทำคลิปแล้วนี่มันพี
ประกอบกินมือกันนะ
มันจะอยู่เทถ้าเราเห็นตรงไหนจักดอกนะเอ๊ะ
อืมอืมเห็นเลยมันนอนอยู่เขี่ยเฮ็ดนี่เราต้องใช้ไม้นะ
อืม
อันตราย
นี่เองนี่ตัด
นี่นี่ควายหลังเองอืม
ตากลงกลงก็ต้องเล่มันจะบัวกับกลงก็ต้องเล่นี่ดอกสวยอย่างแรงดอกอ้วนอย่างแรงนะคะดอกอ้วนอย่างแรงคุณเนาะแต่ตรงไหนมีจักดอกแต่มันจะโง่มาก
เราตัดตีนไว้มันเป็นเจือละเราจะเก็บไปหมด
เดี๋ยวไปตึงเราก็ต้มได้เลย
ต้มมาเจะละ
<laughs>
จดเก็บ
ไปเลยไปเลย
ไปกินไม่ใช่หมดนี่
นี่น้องเอ็ดแล้วน้องเอ็ดแล้ว
อยู่กันจ้ะ
เออเฮ้ถ้ากลองมันไม่ตรงเล่นทุกคนอย่าว่าคุณกันนะคุณก็คือว่าถ้าคนนี่เน็ตเนี่ยคนตากกำหัวห้าแต่ถึงแล้วก็กลองคุณก็ต้องเล่
ตื่นเต้น อืม
ไปต่อมันฝุ่นก็เรียกว่าเฮ็ดเม็ดนะคะเป็นเม็ดที่ไม่น่ากินเลยนะกินแล้วก็เม็ดนี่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 ทุกคนนี่ไงทุกคนนี่ไง
มันก็ยังเล็กๆอยู่เต็มหมดเลย
อืม
นี่ดอกกันยัง
อืมตัดนี่ก่อน <laughs> ตาตาหัวเลย
ตาเราต้องเทร่นไป
โอเคนี่
ได้เล็กๆ
ได้เนี่ยใส่นี่ได้
มีดอกกันนี่ใส่ใส่นี่จุ่มน้ำพริกร้อยนะ
อืม ไหนดอนนี่ทุกคนเลยนี่ดอน
เห็ดนี่มันเอ็ดนี่มันเข้มทิศนั่นแหละมันจะไปเป็นทาง
ไปหาโตนี่ทุกคนจ้าโดดสามสวยนะอืม เดี๋ยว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 ฉันก็เจอ ทุกคน นี่ต้น พี่ใหม่เรียกนะคะพี่ใหม่เรียกนะคะ ว้ายทุกคนเอ้ยทุกคนเอ้ยคนเอ้ย ไอ้ข้าจับกลงก็ไม่ได้เอามาทุกคนเออว่าปลำมั่งเลย พี่มาตัดเทน้องก่อนมา
ปูนั่นเลยปูนั่นเลย
เห็นแล้ว
ยังไม่จะเป็น
นี่พี่มาคิดยกโลอยู่
อุบาตายไปเลย
โอ้ยตายโอ่งเลยหัวลุดแล้ว โอ้ยตายโอ่งเลย ว้าย อย่าด่านะคะ
อย่ายาบ
ฮะ
ว่าอย่าอย่าจับยาบ
คือความดีใจนะคะทุกคนอย่าอย่าว่าคุณนะ นี่ทุกคน
จะได้เลย โดกำลังช่วยนะจินนะ อืม ได้ไปเติบจ้า โอ้
อ๋อ
เราก้ายเพิ่งได้ก้าวนี้ได้
อืม
ขึ้นมาเลย คนลุ่มกันได้คนบ้ามา
ก็ว่าเก่งขั้วด้วยนะจิน
ต้มกับหมูก็ได้เลยตรงนั้นต้นน่ะ
เอามาให้คมก่อนนะ เออ
เยอะแยะนะคะพอได้กินเลยทุกคนเนาะ
อืม ได้เลยนะกินได้เนอะ ได้ไง
นี่ นี่เขาเก็บไปหลายรอบแล้วนะจีน
เออ ไม่เราเพิ่งก้าวมานี่เมื่อนี้ มันก็ตกหลายวันเลย
เลยนะคะทุกคนว่า นี่ขนาดเราก็มาเก็บไปหลายรอบแล้วนะ
เออ
นี่แหละนะนี่นี่นะจินมาแค่ประมาณชั่วโมงไม่ถึง
ไม่ตึง
เฮ้ยที่ทุกคนนี่
อืม เนี่ยปวดตามมันเลย
ดอกสามสวยพอดีกันดอกไม่บาน
เออ เดี๋ยวเบกันแล้วนะอะไรบนนี้
<laughs> นี่เดี๋ยวทุกคนเนาะ
อืม บุญกันเต็มเม็ดก่อน ตายคนป้ามันมา
ต้นไม้อยู่ใต้ขุนป่ามเธออีนั่นน่ะนะจินน่ะ
เออเดี๋ยวเดินเจอนะต้องแก้กันนั่น
ค่ะ น้องแก
เออแต่ก่อนความแก้ดีนะวะ
หนูกระเสียวเหมือนหู
อืม นี่ป่านนี้โดดได้เนื้อ
นักนะ
เออ
นี่ทุกคนดอกช่วยทางปีเลย นี่เทีย
อืม เอาเดี๋ยวจะเก็บให้
กา
ยุงเยอะไหม
ยุ่งมาก มันจะอยู่ที่ตามต้นกระถินนะ
เราไอ้เรามาเองน้ำมันอะไรเรามาส่วนก่อนเพื่อนแต่ได้นั่งโมโกเกลมาหาวนมันเลย
อืม
ออกมานี่ต่อเช้าขึ้นแล้วก็ทุบๆ ตรงนี้ก่อนโจล่างมันไม่เจอ
ค่ะบอกช่วงนั้นไม่มีจริงอะไรนะจีเนอะ นี่ ทุกคน
อืม
นี่ อย่างมาทุกคนนะ คลิปที่ทุกคนรอคอยนะคลิปเก็บเห็ด คลิปเก็บเห็ดเม็ดนะคะทุกคนค่ะ
อืมมาล่างนู้นกัน
แต่ว่า
เห็นนะ
นานๆเพื่อนจะได้มาพบสักทีเพราะว่าส่วนมากแล้วคนที่เขาห้าค่ายก็จะห้ากัน ถึงแต่ก็เรานี่อยู่ใกล้ซึ่งไม่ค่อยได้มาทุกคน นี่
นู่นข้างในนู่นกันหนุ่ยนู่น
โดดสุด เนี่ย นี่นี่นี่ทุกคนเห็นยังเห็นยังโอ้ย นี่ไอ้ นี่ทุกคนนี่ นี่ ที่ปวดตุ๊บยังเต็มหมด
อืม เดี๋ยวยุ่งว่ะ
ยุงก็มาทุกคนเออโวโวโวมัดนี่
นี่ทุ่งเอง
อยู่ในเป้านี่
อืม อย่างไอ้ที่อารมณ์เลยแบบว่ามันรุดอ่ะ
เออไม่ชอบเลยน้องว่าลุดนั่น
มันช่วยนะ
เอาพี่ ข้างหลังพี่กัน นี่ทุกคน จ้า อืมไปต่อ ตรงเหลดิ สีมันจืด หน่อย นี่ตรงนี้เลยมันสวยความไอ้ก็เป็นธรรมชาติอ่ะ โดสวยพี่ทุกคนนู่นนี่แป๊บเดียวนี่เฟิร์นก็ปีใหม่มาสิบนาที
ซึ่งมันสีดำมันเหนื่อยยากนะ
<laughs> ตุ้งสีน้ำมันเลยอะ เดินต่อนะคะ ต้องให้ดีได้ดีต้องใช้ไม้เขี่ยทุกคนเนอะเพราะว่ามันมันจะยบอยู่ตามใบไม้ เห็นไหม จะยบอยู่ตามใบไม้นี่นี่เทียโดสวยมากทุกคน มัวรุดละ นี่ หืม นี่ทุกคนเลยเทีย
เชี่ยเชี่ย อืม
อย่าเลย
อ่า
อืม
อันนี้แค่ไอ้นั่นนี่กดนม
ลูกกัน
อืม หนูเลยโดนว่ามันไปยอดเลย
โอเคแน่ อยู่แต่ใต้กูนหนูเห็นอยู่หนูเห็นไหมทุกคนหนู
อืมนี่ไม่พ้นสายตาเรา
ตัดติ่งก่อน เลยยุ่งเดียวทุกคนไม่โอ้ยวังโวมันนี่ ตัดตีนเลยนี่คือมันดีอย่างนึงกับว่าเชื้อมันได้อยู่ในแปลงนี่ดีกว่าเราท่อนไปนะคะ
แต่มันมันช้านั้นแต่ว่า
อืม
ได้กินเหล้าทีละ
ทุกคนอย่าว่าฝนนะถ้ากลงมันเย่จะลินเดี๋ยวฝนใต้สักนิดเพราะว่าคือตาก็คือมัวเล็บถึงได้ก็ความที่ยากเก็บอ่ะ
เป็นนิดเลยนะนี่นะเป็นนิดเลยนะ
อืม
เล็กๆเที่ยเลย หนังมันนี่ตั้งเล่นไปเลยนะ
นะ
เห็นยัง
อืมมัน
เห็นยัง
มัน นี่ นี่ทุกคน
นี่
นั่นนั่นนั่น
เลยนะ
นั่นพอเกลียดมันจะหลุดออกมาแบบนั้น อ้วนอย่างเลย
ดู
โอ้ย
ปิดยัง
นี่ โอ้ยเลย หมัวใหญ่เว้ยอันนี้หมัวใหญ่เว้ย นี่ทุกคนแทงนิดเดียวก็หลุดนะ
ลูกลูกตรงนู้นแล้วนั่นยาปิดยังปิดยัง
เดี๋ยวตาตาลายโกงก็ต้องเลย
นี่ไงนี่นั่น
นี่ไงนี่ไง นี่ไงทุกคนเฮ้อนี่ไง คนที่ยังไม่ได้กดติดตามฝนฝากกดติดตามทางเพจและทางช่อง YouTube ฝนนะคะ Channel ด้วยนะคะทุกคนค่ะ คอยคลิปนี้ถึงล้านวิวสักที <laughs> ตั้งไม่รู้กี่ปีว่างได้มาได้เพราะว่า คลิปเก็บเห็ดนี่คือ มาบางทีฝนมาไม่ทันเพื่อนนะทุกคนถึงแล้วก็ ไม่ได้เก็บไม่ได้ถ่าย มีคนขอว่าเออย่าเห็นคลิปเก็บเห็ด
แต่เน็ตมันไม่ออกเราก็ไม่รู้
จะเห็ดไหมโอ้เราก็ไม่รู้เดียวเลยมา มาเก็บ ต้องรอเห็ดมันหอก นี่ทุกคน
ตัด
จ้า
มันน่านะ
เออตากองก็ต้องได้นี่
ไอ้
เดี๋ยวขออนุญาตเพื่อนๆทุกคนไปเก็บก่อนนะเพราะว่ามันมันมือนะถ่ายคลิปถึงมันไม่ร่อย
บางอันเป็นยุ่มเลย
มัน
มันมัน
เอาพี่ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะอย่าลืมฝากกดติดตามทางเพจและทางช่อง YouTube ฝนนะคะด้วยนะทุกคนค่ะคอยเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วนะฝนขอตัวไปเก็บก่อนค่ะขอบคุณค่ะไป